มาครับเช้าวันนี้อยู่ที่อ่า
หนองหนองชาครับอำเภอบ้านบึงครับ
ครับ
ชลบุรี
เฮียครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้อัปเดตให้กับทุกคนที่กำลังติดตามฉลามชลครับ
ก็อยากฝาก เกษตรกรนะครับ ให้ ฝากฉลามชลไว้สักตัวหนึ่ง
เฉลี่ยค่าความสูงตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าบวกครับ
นี่ครับ ตอนนี้ฉลามชลมีน้ำหนักล่าสุดเท่าไหร่ครับ
ล่าสุดหนึ่งตันสี่ร้อยสิบหกโลครับ
เป็นไงบ้างครับในเรื่องที่ว่าฉลามชลจ่ายลูก
จ่ายลูกก็ โอเคอยู่นะ
ครับ
โอเคอยู่ ค่อนข้าง ไปในทิศทางที่ดีอะฮะ
ฉลามชลตอนนี้ก็มีน้ำเชื้อไหมครับ
มีครับ
ครับ
ชุดละห้าพันครับ
ส่วน
ถ้า
ครับ
เกษตรกรเอาห้าสิบโดสขึ้นไปจะขายจะส่งโดสละสามร้อยครับ
โอ้
ราคาพิเศษ ถ้าขายเป็นชุดก็ชุดละห้าพันครับสิบสองหลอดครับ
ครับ ไปกับทัพตัวจริง
อ๋อถ้าตัวจริงไม่รับครับ
ไม่รับแล้วเนาะ
ครับผม
ครับในส่วนโครงการล่ะครับเนี่ยครับ
โครงการในว่าข้างหน้าไม่แน่ครับ แม่ฉลามชลคือเป็นลูกของดาวซีพีชื่อแม่ดาว กับพ่อเขาก็เจ้าสตัง
ครับ
สตังเป็นลูกของเงินอุทัยครับ
ครับสตังค์ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ชัยนาทครับ
ชัยนาทเนาะ
อยู่อยู่ในช่างครับ
อืม
หนองมะมง
ครับสตังค์ก็ถือว่าเป็นควายเก่งตัวหนึ่ง
ครับผม
ครับแล้วพอมาใส่กับ
แม่ดาว
แม่ดาว ก็เลยมาเป็นฉลามชลแต่ว่าหลานล่าได้มีการไปติดตามในระยะต่อเนื่องอยู่
ครับผม ครับผม
แม่ฉลามชลแต่ก่อนเนี่ยอยู่หนองบัวลำพู
ใช่ครับอยู่ในอยู่ว่า
ครับ
เสียคึก
ครับตอนนั้นทางเฮียได้มีการไปซื้อกับทางเสี่ยคึกไหมครับ
ตัวแม่ตัวแม่ติดต่อกันแต่ยังยังยังตกลงกันไม่ได้
ครับ
รอรอไปพักหนึ่งพอดีเซโอไปซื้อมา
โอ้ ในราคาระดับหนึ่งเลยนะ
ครับผม
แล้วพอพี่โอซื้อมาในระในระยะไม่นานก็มีทางอ่า
เสียรถน้ำแข็งซื้อไปต่อ
ปัจจุบันก็อยู่นั่น
ครับอยู่อยู่ โรงน้ำแข็งอยู่พนัสแต่ไม่รู้เข้าไฟไปไว้ไหน
อืมพนัสนี่ก็อยู่ชลบุรีเลย
ชลบุรีครับจุดเด่นเขามีความยาวครับไฟมีความยาว
ครับ
มีกระดูกกระดูกที่โครงสร้างที่ดี
ครับ
ใหญ่ครับ
ครับ
มีหน้าตาวงเขา ใหญ่
ครับ
หล่อเขาคัดช้อน
ครับ
ที่คิดที่แพงกันไว้นะ จะเอาไปให้พี่น้องดูทั่วประเทศเลย
ครับ
คือเป็นจุด คือให้พี่น้องเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งอ่ะให้ไปไปมีงานการประกวดจะไปโชว์
ครับ
ทั่วประเทศ
ฉลามชลจะเดินทางแล้ว
ครับผม
ครับ ล่าสุดนี้ฉลามชลไปอยู่ที่อุทัยธานี
ใช่ครับ
วันนั้นมีการประกวดอะไรครับเฮียครับ
ไฟยักษ์ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนั้นครับ
ไฟยักษ์ได้อันดับสองครับ
อ่ะขอความรู้สึกตรงนี้ครับ entertain เพราะว่าน่าจะเป็นสนามแรกๆไหมครับที่มีการจัด
สนามแรกเลยครับมีสนามแรก
กิจกรรมตรงนี้ขึ้นมา
ครั้งแรกเลยครับที่ประกวดไฟยักษ์ครับ
ครับแล้วก็อย่างชลบุรีถ้ามีการมาไขว้ไขว้สายอ่ะ ใส่กับฉลามชลเป็นยังไงบ้างครับเฮียครับ
ครับ ใส่กับฉลามชลก็ ใช้ได้อยู่ครับ
ครับ
ค่อนข้างค่อนข้างดีอะครับ
ครับได้เลือดฉลามชลไปในระดับหนึ่งก็ถือว่า
ครับ
ลูก
กระดูกเพิ่มขึ้น
ลูกควายที่อยู่คอกก็ดีขึ้นเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เสน่ห์ของชลบุรีจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเฮียครับ
เสน่ห์ไฟชลบุรีใช่ไหมฮะ
ครับ
ไฟชลบุรีจะมีความยาวกับความสูงครับ
อื
ยังแต่ยังขาดความหนา
ม ครับ
คือเราเอาสายอุทัยมาใส่ให้มันหนาขึ้น
อืม
กระดูกดีขึ้น
ครับ
คือไฟชลบุรีหลักๆแล้วก็คือเป็นไฟสายวิ่ง
ครับ
ไฟนักกีฬานะฮะ
ครับ
ฉลามเขาเป็นควายใจดีค่ะ
ครับ
เวลาไปออกงานเนี่ยใครมาขี่ก็ได้เลยค่ะเขาเขาไม่ค่อยขี้หงุดหงิดอะไรอย่างนี้ให้ขี่ได้
ฉลามชล ขี่ได้
ใช่ค่ะขี่ได้เลย
โอ้โห
ไม่ต้องมีคนจูงก็ขี่ได้ค่ะ
ครับปัจจุบันนี้ทางคอกมีควายกี่ตัวครับพี่ดีมครับ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้เหลือสิบเอ็ดแม่ค่ะเพราะว่าเหมือนว่านำไปฝากเลี้ยงอยู่ที่แปดริ้วค่ะปกติจะมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าแม่ค่ะ
โห
<laughs> แล้วเหมือนมันมันแล้งอะค่ะตอนนี้แล้วก็เหมือนน้องต้องกินแต่ฟางอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาไปเลี้ยงที่แปดริ้วเหมือนเขายังมีหญ้าสดอะไรเงี้ยให้น้องกินก็เลยเอาไปฝากเลี้ยงไว้ก่อนค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิด พอมีฝนมีหญ้าอะไรเงี้ยก็จะเอาน้องกลับมาที่เดิมค่ะ
อยู่กับควายได้กี่ปีแล้วครับพี่ดีมนี่
อยู่มาโอ๊ยตั้งแต่ อายุประมาณ ยี่สิบค่ะตอนนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วก็ประมาณยี่สิบห้าเอ้ยประมาณห้าปีค่ะ
ครับ ประมาณห้าปีเนาะ
ใช่
เป็นไงบ้างครับเรื่องควายเรื่องคนกับควายด้วยอ่ะ
จริงจริงๆตอนแรกก็เหมือนแบบว่ากลัวค่ะไม่ไม่ได้เข้ามาทำตรงนี้เพราะว่ารู้สึกแบบว่าพอเหมือนเรามีภาพจำเก่าๆอะค่ะแบบว่าควายมันจะชนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวมันแต่พอเหมือนได้เข้ามาอยู่จริงๆอะถ้าถ้าเราเลี้ยงมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ใจควายอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่านิสัยตัวไหนเป็นยังไงเราก็จะกล้าจับกล้าเข้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จริงจริงๆที่คอกเนี้ยมันมันจะเลี้ยงง่ายมากเลยมันมันจะไม่เหมือนแบบควายสมัยก่อนที่ทุกคนอาจจะจำภาพไว้แบบไถนาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกทุกเช้าเงี้ยก็จะปล่อยควายเขาก็จะเดินไปลงน้ำเองเงี้ยค่ะพอไปลงน้ำเขาก็จะไปแหล่งเพื่อรอกินหญ้าส่วนตอนเย็นเงี้ยถ้าเราต้อนต้อนกลับมาจากกินหญ้าแล้วเขาก็จะไปลงน้ำแล้วพอถึงเวลาเขาก็จะเดินเข้ามาคอกเองเราก็มีหน้าที่แค่รอปิดคอกแค่นั้นนะคะ
อ๋อ เราต้องมีการฝึกด้วยไหมหรือว่าควายมันก็เชื่องของมันเอง
ฝึก ที่อื่นหนูไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าเหมือนที่เนี่ยเหมือนเหมือนมันเชื่องของมันเองเหมือนถ้าสมมติลูกควายออกมาอย่างเงี้ยเราเราก็เหมือนจะเล่นกับมันให้เวลามันเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนควายอ่ะเขาจะแบบจำกลิ่นได้ดี
ครับ
เขาเขาก็จะจำกลิ่นเราได้เขาก็จะเชื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเนาะเดี๋ยวจะให้พี่ดีมนี่ขึ้นควายเลยวันนี้ขึ้นโชว์ในคอกเลยเนาะ
ใช่ ได้ได้ค่ะทางฟาร์มนะคะเคยเปิดให้โรงเรียนร่มไม้ที่จังหวัดชลบุรีค่ะให้น้องๆได้เข้ามาทัศนศึกษากันนะคะเหมือน
ครับ
โรงเรียนก็จะมีโครงการเหมือนเกี่ยวกับประเพณีวิ่งควายอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาทางเราก็เปิดรับค่ะให้น้องๆมาดูงานอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะคะที่เหมือนจะให้คนรุ่นใหม่อ่ะมาเข้ามาพัฒนาใช่ไหมคะเหมือนว่าวงการควายอย่างเงี้ยมันจะได้ไปได้ไกลขึ้นเพราะว่าเหมือนคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยเขาก็จะเก่งในเรื่องโซเชียลอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการโปรโมทในด้านโซเชียลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกไปงานประกวดควายกับป๊าอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจะได้เห็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามาเราก็รู้สึกว่าเออดีใจแล้วก็รู้สึกแบบมีเพื่อนนะที่แบบเป็นรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ควายนี้โกอินเตอร์ไหมครับ
ก็ก็อยาก <laughs> อยากให้ไปได้ไกลๆอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าก็เคยตอนแรกนะคะตอนที่เหมือนจะกลับไปเรียนใหม่อีกรอบนึงใช่ไหมคะก็ก็ยังแอบคิดกลัวๆอยู่นะคะว่าเออมันจะไปได้ไกลถึงแบบว่าถ้าเราเรียนจบมาอย่างเงี้ยวงการควายอ่ะมันจะยังอยู่ไหมแต่พอเหมือนได้เข้ามาซึมซับจริงๆแล้วอะรู้สึกว่า
อืม
คนที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการควายอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังจะมีภาพจำแบบเดิมๆที่ว่าควายเนี่ยมีไว้ไถนานะมีแค่ในชลบุรีเนี่ยจะมีควายเป็นแบบประกวดวิ่งเร็วอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอได้เข้ามาจริงๆแล้วอ่ะจะรู้สึกว่าวงการวัวควายเงี้ยค่ะมันมันใหญ่มากในแต่ละสนามที่เราไปประกวดกันเพราะว่ามีมาแต่ละทุกแทบทุกที่ทุกจังหวัดเลยค่ะที่เอามาเดินเข้าประกวดกันอย่างเงี้ยค่ะขอฝากอีกนิดนึงนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ตอหอมชื่นฟาร์มควายไทยไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไฟตัวนี้คือแม่ทัพใหญ่
ครับ
ไล่ประวัติแล้ว ออกจากล้อคอกรองเนกครับ ลูกลูกสุดหล่อเปียวใหญ่
ครับ ก่อนที่มาอยู่ด้วยนี่เป็นยังไงนะครับ
ก่อนมาอยู่ด้วยก็อยู่ท่านรองท่านรองก็ให้ลูกน้องไปลูกน้องก็ขายต่อให้พระอาจารย์ไปส่งน้ำเชื้อ
ครับ
แล้วก็ไปเจอ เจอเจอแล้วนอนไม่หลับเก็บเอาฝันนะ
ครับ
ว่าเราเป็นเจ้าของตัวนี้สามครั้งเลยอ่ะ
ครับ
จนแบบ โทรถามพระอาจารย์ทุก ทุกอาทิตย์อ่ะพระอาจารย์เบื่อหรือยังพระอาจารย์รำคาญก็เลยขายให้ในราคาสองล้านบาท
โอ้
<laughs> ที่มาที่ไป
นี่เป็นแม่ควายไซส์ใหญ่เลย
ครับ
สูงเท่าไหร่นะครับเฮียครับ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบ
ครับผม
กับลูก
ลูกสาวครับ
ลูกสาวเป็นลูกตัวไหนครับ
ลูกฉลามชนครับ
โหเป็นควายดีตัวหนึ่งเลยนะ
แสงทองครับ
ครับน้องแสงทอง
ครับผม
ครับ นี่ น้องแสงทองนี่
เปิด เปิดครับ
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว
ได้ ได้รา ได้ราคาคุยกันคุยกันได้ครับราคาถูกใจเปิดขายไปต่อได้ครับ
ครับ
ตัวนี้สิบเจ็ดเดือนแล้วครับ สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือนแล้วครับ
ถ้าอยู่ประมาณความสูงก็อยู่ประมาณจะร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับ
แถวแถวนี้เลย
ครับ
ครับควายยังไม่ได้ทำเนื้อทำตัวนะ
ยังครับ
ควายยังไม่ได้เอาเข้าสนาม
ยังเลยครับ
ครับตัวนี้มีแผนว่าถ้าเข้าสนามจะเข้าได้ไหมเฮียครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่า เป็นแม่ถ้าถ้าถ้าเป็นแม่ไฟก็แม่ไฟบล็อกใหญ่แต่เข้าสนามก็ยังยังไม่สุดครับ
อืม ครับ
แม่เขาดีกรีสิบเก้าแชมป์นะครับ
อ่า ตัวนี้คือดีกรีสิบเก้าแชมป์
ครับผม
โห
ก็
กี่ปีแล้วครับ
ประมาณประมาณสิบ ประมาณสิบเจ็ดปีครับสิบเจ็ด
ไล่สายไล่เหล่าได้ไหมครับ
ตัวนี้ ลูกเจ้าทองสุก
โอ้สายทองสุกก็ไม่ธรรมดา
เปียวใหญ่ ครับผม
ครับ ถือว่าเราเก่าๆของอุทัยเลย
ครับตตัวนี้ออกจากคอกรองเอกเลยครับ
โอ
ต้นสายครับ
้ ครับ
ประวัติชัดเจนครับ
ถ้าคุยเป็นตัวเลขนี่ได้ไหมครับเฮีย
ฮะ
ขอเป็นราคาตัวเลขได้ไหมครับ
ตัวเลขแล้วแต่จะคุยกันราคาเรื่องราคาเป็นเรื่องสมมุติครับ
ใน ใจ
ถูกใจกันให้เฉยก็ได้
โอ้โหโอ้โหอ่ะขอเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สาม แปด หนึ่ง เก้า แปดครับ
ครับนี่
หรือทั้งเพจก็ตอตอจุดหอมชื่นฟาร์มครับ
ครับอ่ะดูต่อต่อน้องเฮียเนาะ
ครับผม
ครับ มาครับคุยต่อเลยแม่นี้เป็นแม่ควายมาจากที่ไหนยังไงครับ
มาจากอุทัยธานีครับ
จากอุทัยธานีเลยครับ
เป็นแม่แม่เก่าของบ้านพี่วินัยครับ
ขอนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผม
เสน่ห์ควายอุทัยดูที่ไหนมันจะ ดูง่ายแล้วก็ดูออกว่าควายอุทัย
อุทัยจะเป็นไฟหน้าใหญ่ หน้าใหญ่ปากปากใหญ่
ครับ
แล้วก็กระดูกขาใหญ่
ฝั่งอุทัยกับฝั่งอีสานนี่หน้าเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนครับตัวนี้คือแม่ไม้งามครับ
ครับ
ไฟในตำนานอีกหนึ่งตัวครับ
ครับ
เป็นแม่ของใหญ่ห้างนา
ครับ
เป็นแม่ของดอกรัก
ครับ
เสียชัยจันทบุรี แล้วก็เป็นแม่ของ ตัว อยู่ที่บ้านอบตฤทธิ์ครับที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ เป็นยายของไม้ทองเสียเบิร์ดอ่ะ ตัวนี้คือให้พันธุกรรมชัดเจนมาก
ครับ
ลูกสู่ลูกลูกสู่หลานพวกนี้
ครับ ได้มาอยู่ยังไงนะครับตอนนั้น
ตอนนั้น
ขอเท้าความนิดนึงครับ
อุ่น อุ่นเอาจากเสเฮงไป อุ่นแบ่งแบ่งจากเสเฮงไป
ครับ
พี่ก็ไปแบ่งจากอุ่นมาน้องอุ่นมา
อืมพี่อุ่นนี่ถ้าตัวไหนที่แบบเข้าตาพี่อุ่นก็จะเก็บเข้าไปอยู่ที่ฟาร์ม
ใช่คือพี่ก็โชคดีอย่างหนึ่ง พี่เข้าไปก็เขาบอกพี่เติมในคอกชี้ได้ทุกตัวเลยชอบตัวไหน พี่ก็ทำการบ้านไปว่าตัวไหนที่เลือดชัดเจน
อ๋อ
ก็ตัวนั้น
ไล่อายุจริงๆประมาณกี่ปีแล้วครับ
นี่ มองว่าน่าจะยี่สิบปีบวกแล้วครับ
โห แกยังให้ลูกอยู่เนาะ
บวกเยอะ ให้ครับ
ครับ
แต่ลูกจะห่างนิดนึง
ครับ
นี่เพิ่งท้องท้องไปประมาณ สามสี่เดือน
กับ
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้า
ปีนี้พี่ใส่หมดต้นกล้าสามสิบแม่ใส่หมดเลย ต้นกล้าคือไฟเป็นไฟที่ไม่ใหญ่โตมากคือให้ลูกคอเดี๋ยวจะมีลูกก็ให้ชมหนู
อืม
แล้วก็
อืม
พอเอาลูกมาเก็บไว้แล้วก็ใส่กับฉลามอีกทีหนึ่งไงเราไม่ต้องซื้อพ่อไฟใหม่
ครับ โอ้
ครับแม่นี้คือไฟในตำนานไฟแบบ ให้ลูกไม่ผิดหวังอะครับ
ครับ
แต่ลูกค่อนข้างเขาอายุมากแล้วคือปล่อยตามธรรมชาติอะ
ครับ ครับ ตอนที่ได้มาได้มาราคาเท่าไหร่นะครับ
ตอนนั้นเมื่อ ห้าปีที่ผ่านมา ห้าแสนครับ
โอ้โหก็หลายตังค์อยู่นะ
ช่วงนั้นห้าแสนถือว่า ถือว่าสุดๆอ่ะ
ครับกระแสควายยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะตอนนั้นเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
ครับ
กระแสไฟยังราคาปกติอยู่
อืม ครับ
คือพี่ซื้อได้ได้เร็วกว่าเขาไง
อืม
แต่พี่ได้ทุนคืนหมดแล้ว พี่ขายลูกตัวเดียวคืนคืนแล้ว
ครับ อืม
ที่เหลือในในข้อในกำไรหมดแล้ว
ครับแต่ว่ามีอีกแม่หนึ่งที่อยู่กับเฮียแล้วก็ได้เสียอยู่ในคอก แม่นั้นก็คือแม่ของกล้วยหนองบัว
อ๋อเสียไปแล้วครับ
ครับ
แม่กล้วยเสียไปแล้วครับ
ตอนนั้นอายุแกประมาณกี่ปีครับ
แม่กล้วย ควายจะรุ่นเดียวยี่สิบกว่าปีอะครับ ตัวนี้ แม่เหลืองครับ
แม่เหลือง
ตัวนี้จะเป็น สายดาวซีพีครับ
พี่ดีมเดี๋ยวขยับไปตรงนู้นนะครับไป อ่ะเฮียคุยต่อเลยครับ
สายดาวซีพี
ครับ
เป็นแม่ครับเป็นลูกดาวซีพี
ลูกดาวซีพี
ตัวนี้เป็นชั้นหลานของดาว
อายุกี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้ประมาณ แปดปีครับ
ความสูงตอนนี้อยู่ที่
ความสูงครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ
ร้อยห้านี่ลูกไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้ลูกอยู่ไหนครับ
ลูกลูกเขาขายไปแล้ว
ลูกขายไปแล้ว
ครับผม ตัวนี้เขาเป็นลูกของใบหยกครับ
ลูกของใบหยก
ครับออกไปจากอุทัยแล้วก็ตามไปได้ที่อุตรดิตถ์นายกวินัยเอี่ยมสกุลครับ
โอ้ แม่นี้ก็ เหลี่ยมตัวทรงตัวคล้ายๆกับแม่ที่เมื่อกี้นี่
ใช่ครับ ตัวนี้ตัวลูก
ลูกตัวไหนครับ
ลูกลูกกระฉลามชล
ลูกฉลามชล
กับแม่ทองฟาวมาแล้ว
ครับ ครับมาอยู่กับเฮียนี้ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับ
อยู่ สามตัวแล้วครับ
สามตัว
ตอนนี้ท้องก็ต้นกล้าครับ
ต้นกล้า
ครับผม
อืม ไล่เก็บต้นกล้าทั้งหมดเลย
ครับสามสิบแม่ครับ
อืมแต่ว่าต้นกล้าวันนี้เราไม่ได้รีวิวเพราะว่าต้นกล้าไม่ได้อยู่
ครับไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่นี่
ครับผม คือหลักๆแล้วจะเอาลูกต้นกล้าเก็บไว้ตัวที่ดีเก็บไว้ทำให้บล็อกต่อไปไว้ส่งต่อรุ่นลูก
อืม ครับ เบอร์โทรศัพท์ยังไม่ให้เลยครับ
ศูนย์ แปด เก้า
ครับ
แปด สาม สาม แปด หนึ่ง เก้า แปด
เฮียเติม
ครับผม
เจ้าของฉลามชล
ครับผม
ครับมีมีเบอร์กี่เบอร์ที่จะโทรมา
สองเบอร์เบอร์ลุงสาวด้วยสาวบอกเบอร์
ครับอ่ะพี่ดีมครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
สองห้าสี่สองค่ะ
สองห้าสี่สองพี่ดีมเนาะ
ครับผม
ครับโทรมาได้เลยครับไปดูต่อต่อครับ
ตัวนี้คือเป็นควายในตำนานอีกหนึ่งตัว
ครับ
คือเป็นแม่ของเจ้าปาวานครับ แม่จัน แล้วก็น้องเขายังอยู่น้องติดปาวานเลยตัวนี้
ครับ ครับอ่าพอใส่กับฉลามชลครับ
ครับเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
มีเจ้าของไหมครับ
ตัวนี้ยังครับตัวนี้ก็เปิดครับ
เปิดอยู่
เปิดครับ
เรียบร้อยครับอยากจะได้มาเลยครับ
มาเลยครับ
มาขอจับจองเป็นเจ้าของได้ครับที่เตาหอมชื่นฟาร์ม
ได้ครับ ครับผม
ครับไปดูต่อต่อได้เลย
ตัวนี้ต้นชื่อต้นข้าว
ต้นข้าว
ตัวนี้แม่ชลบุรีครับ
โหเออเออ
แม่ชลบุรีพ่อคือต้นกล้าจะออกมาเป็นลักษณะนี้ลูกต้นกล้า
โหอย่างว่าทำไมเฮียถึงเอาต้นกล้าใส่
ก็ก็เนี่ยอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบฝาไฟสามขวบครับ ตอนนี้ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบหกอะ
มาปรับราคากับพี่น้องคนกำลังดูตอนนี้ครับ
ตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่เปิดครับ
<laughs>
ตัวนี้เก็บไว้ให้ลูกสาวช่วงในราคาไฟดีๆเข้ามาขอให้ให้แปดแสนนะแต่ไม่ได้ขาย
ยังยังแล้วแม่แกอยู่นี่ไหมครับ
แม่ไม่อยู่แล้ว
แม่ไม่อยู่แม่อยู่ไหนครับ
แม่น้องแบ่งให้น้องไม่น่าจะอยู่สกลนครครับ
อืมเรียบร้อยครับไปพัฒนาปรับปรุงพันธุกรรมทางสกลนคร
ครับ ครับ
ครับแบ่งกันไปของดีมีน้อย
ของดีไม่มีวันสิ้นสุด
อ่า
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันพัฒนาไป
ครับเดี๋ยวมีตังค์ไปซื้อกลับมาใหม่
ใช่
ครับวันนี้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งบางทีซื้อกลับกันสามรอบอะ
มีตัวไหนอีกครับไปดูต่อต่อครับ
เนี่ยอย่างตัวเมียเนี่ยตัวนี้ ลูกต้นกล้า
ลูกต้นกล้า
ครับ
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
คู่เลยเนาะ
ครับ
ครับอันนี้กี่หมื่น
ตัวนี้ประมาณแสนบวกครับ
แสนหลักแสนเนาะ
ครับหลักแสน
อ่ามาพูดคุยมาเที่ยวหาได้
ครับผม
ถ้าแพ็คคู่สองตัว
ก็ถูกลงมาอีก
อ่าลดได้
ลดได้
สามตัว
ลดได้อีก
สี่ตัว
ลดได้อีก
โอ้โห
<laughs> นี่
การขายวันนี้คือรู้สึกว่าสนุกมากครับ
ครับ อย่างนี้เพราะตัวตัวผู้ครับ ลูกฉลามชลครับอยู่เงี้ยแหละ
อ๋อ
เปิดไปห้าหมื่นบาทครับ
ห้าหมื่นบาทตัวผู้
ครับผมแม่ฟายเป็นสายชลบุรีบวกอุทัยครับ
ครับลูกตอนนี้ก็ได้อายุอยู่ที่
แปดเดือนครับ
มาดูตัวต่อครับ
ตัวนี้เป็น แม่ ถุงเงินตัวนี้คือพ่อเดียวกับฉลามครับลูกสตังค์พ่อเดียวกับฉลามได้จากเซเบิร์ต
อุ้ย คือตัวนี้ทำไมดีจังเลย
ตัวนี้ดีครับ
ดี
ตัวนี้สวยตัวนี้ซื้อถูกด้วย
ครับ เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นซื้อสามแสนสามแสนห้ามีลูกติดประตวง เป็นแม่แม่เขาอยู่บ้านลุงโอ่ง
อ่า ครับ
อุทัยธานีเลือดตัวนี้เลือดร้อยครับ ลูกเจ้าสตัง
อืม
เคยเอาเคยเอาฉลามทับ พี่ทับน้องเนี่ย ลูกขายในไปในราคาสองล้านเก้าครับ
ลูกแม่นี้ขายในราคาสองล้านเก้า
ครับ
ก็คนที่ดูก็น่าจะชอบเหมือนหลานเห็นตอนนี้แหละ
ครับผม
ครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับลูกเขา
ลูกเขาอยู่อุบลราชธานีอยู่กับ กับน้องเขาทำงานอยู่ที่บ่อวิน
พอเห็นแม่เสร็จก็จะดูลูก
ครับผม
ครับลูกคือตัวไหนนะครับเนี่ยครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยครับตัวเมีย
ตัวเมียครับ ครับตัวนี้ประมาณ หกเดือนครับ
เป็นลูกตัวไหนครับ
ลูกฉลามชลครับ
โอ้โห
กับแม่ถุงเงิน
อยากจะแบ่งไหมครับตัวนี้ครับ
แบ่งครับ
แบ่งค่าตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็แสนต้นๆก็จะขายแล้ว
โอ้โห
ราคาราคาเป็นเรื่องสมมุติ
พ่อแม่แกก็ถือว่าในระดับควายงามตัวหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ครับไปดูตัวต่อครับ
อย่างอย่างตัวเนี้ย แม่แม่ชลบุรี
ครับ
บวกฉลามชล
ครับในราคาเท่าไหร่ครับ
แสนบวกบวกครับ
นี่ <laughs> พูดง่ายจังเลยราคาเป็นแค่เรื่องสมมุติ
ครับ ครับเนี่ยแล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเหลือตัว
นี่ สี่ตัวนี่
ไม่สี่ตัวมันจะมีตัวเดียวตัวนี้พวกฝ่ายชลบุรี จะเหลือตัวกลางครับ
อ๋อ ตัวกลางก็คือตัวนี้
ตัวนี้ลูกลูก ตัวนี้ตัวตัวนี้ลูกต้นกา
ครับ
ต้นกากับฟ้าแม่ชลบุรี
อืม
อายุเพิ่งได้ สิบสามเดือน
ครับ นี่มาดูได้เลยก็จะประมาณนี้ครับลาล่าก็
ครับ แสนบวกบวกครับ
ครับนี่
พวกนี้จะเป็นไฟชลบุรี
ราคาแสนนิดๆเลย
ครับ
เนาะ
มันมีมาที่นี่คือดูได้หมดอะมีสายชลบุรีบวกอีสานชลบุรีบวกอีสาน
เดี๋ยว ครับ
ชลบุรีบวกอุทัยและอุทัยเลือดร้อยมีให้ดูหมดครับ
ครับ นี่ เดี๋ยวท้ายๆเราจะได้เห็นบรรยากาศตอนควายลงน้ำเนาะ
ครับผม
พี่ดีมาเลย
ไปเร็วไปลงน้ำเลยลูกไปเร็ว ไปลงน้ำกันเลย ไปเร็ว ไปเลย ไป รวมเลยมาดิ ไปเร็ว เร็ว เร็ว ลงน้ำเลยลงไปเร็ว แพตเต้ ไปเลย ไปเลยมุดกันเลยมุดกันเลย ไปเลย ลงเลยลูกลงเลยเร็ว